หลับสนิทเลยนะคะ นอนอยู่บนตักย่าค่ะ ตอนนี้ย่าสงสารลูกด่างมากนะคะ เขาวิ่งเล่นบนจักรจน มือด้านไปหมดเลยค่ะ ทั้งด้านทั้งลอกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเจ็บบ้างหรือเปล่า อาจจะเจ็บนะคะ แต่เขาคงจะทนค่ะ เพราะเป็นอะไรที่จะต้องวิ่งเล่นนะคะ แต่ว่าเป็นมือเดียวค่ะ ที่จริงข้างนี้ก็เป็นนะคะ แต่ว่าเป็นน้อย เห็นที่ต่างประเทศเขา บุผ้าหรือว่า พันผ้ากับจักรวิ่งนะคะ เพื่อให้น้องเม่นไม่เจ็บมือไม่เจ็บเท้าค่ะ แต่ย่าว่า อาจจะทำให้สกปรกเลอะอึเลอะฉี่เขานะคะ ย่าก็เลย ไม่ทำดีกว่าค่ะ กลัวลูกด่างจะ ไม่วิ่งเล่นด้วยนะคะ แล้วว่าเขาคุ้นชินอะไรกับเดิมๆของเขาค่ะ หลับปุ๋ยเลยลูก <laughs> เท่านี้ก่อนนะคะ ปิดไว้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวโป๊ะ เนาะ เห็นกระปูหนูเยอะแล้วลูก ปิดบ้างนะลูกเนาะ อายคนนะลูก ย่าโชว์กระปูหนูตลอดเลย บ๊ายบายค่ะ